เราได้ลูกตาลอ่อนมาแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ลูกนะคะ 7 ลูก 50 บาทนะคะ เรามาปอกเปลือกแล้วก็หั่น เป็นชิ้น นะคะ เราจะมาทำเป็นขนมหวานทานดับร้อนนะคะ อากาศร้อนมากเลย ทานกลางวันเย็นๆนะคะ ใส่น้ำแข็งหน่อย เราใช้เฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วยน้ำเชื่อม เราก็มาเทรวม กันกับลูกตาล สดๆนะคะ ทำเป็นขนมหวาน ดับร้อนนะคะ ดับกระหาย นะคะ เราหั่นเป็นชิ้นๆเลยนะคะ เราจะได้เคี้ยวกรุบๆนะคะ ลูกตาลจะเป็นลูกตาลอ่อนกำลังพอดี เคี้ยวกรุบๆ สักถ้วยไหมคะ สักถ้วยไหมคะ ใครอยากทานมา มีเยอะค่ะ เดี๋ยวจะเทอีก อันนี้หั่นมา ใส่ถ้วย ให้คุณยาย ให้ตาคุณตาคุณยาย เขาจะทานถ้วยเล็กนะคะ ถ้วยใหญ่ก็ให้ลุงโยนะคะ ถ้วยนี้ของลุงโยเทเพิ่มอีกเพราะแกกินเยอะ <laughs> นะ ใครเอามั่ง ใครเอามั่งจะเทเผื่อนะคะ จะตัก เนี่ยค่ะ จะแช่เย็นมาแล้วนะคะ แช่เย็นเย็นฉ่ำเลยนะคะ ถ้าใคร ยัง ชอบเย็นกว่านี้ก็เอาน้ำแข็งก็เล็กๆ น้ำแข็งบดลงไปอีกนะคะ ส่วนป้าอ้อยไม่ใส่เพราะว่าเย็นแล้ว ก็จะทานถ้วยเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลูกตาลสดที่ไปซื้อวันก่อนนะคะ เห็นเขาแบบมาเฉาะใหม่ๆเลยค่ะ ต้องยืนรอ เอาลูกตาลสดๆ เราจะได้กิน อร่อยๆเนาะ ดับร้อน ดับกระหาย แล้วก็ทานแล้วชื่นใจนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศอยู่ 41 องศานะคะ 2-3 วันมานี้ร้อนติดๆกันเลยค่ะ ร้อนมาก เราต้องทานอะไรที่ ช่วยดับกระหายคลายร้อนนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์ ก็คือลูกตาลอ่อนน้ำเชื่อมนี่แหละนะคะ ดีที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า